สำหรับคุณแม่นะคะที่ท้องแรกเคยมีประวัติเรื่องของการคลอดก่อนกำหนด คลอดก่อนกำหนดคือคลอดก่อนอายุครรภ์38 สัปดาห์นะคะ นั่นเรียกว่าการคลอดก่อนกำหนด แล้วเรามาตั้งครรภ์ตอนท้องสองเนี่ยมีโอกาสหรือมีความเสี่ยงไหมที่เราจะคลอดก่อนกำหนดเหมือนท้องแรก ขอตอบตรงนี้นะคะว่าคุณแม่ที่มีประวัติเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดในท้องแรกเนี่ยในท้องสองมีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดเหมือนท้องแรก จะมีโอกาสหรือมีความเสี่ยงมากกว่าคนที่ไม่เคยมีประวัติในเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดท้องแรก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท้องสองจะต้องคลอดก่อนกำหนดเหมือนท้องแรกทุกครั้งทุกท้อง อันนี้ไม่นะคะ แต่มีความเสี่ยงสำหรับคุณแม่ที่เคยมีประวัติ เพราะฉะนั้นถ้าเราท้องสองแล้วท้องแรกมีประวัติคลอดก่อนกำหนดนะเมื่อไปฝากครรภ์เนี่ยเราจะต้องแจ้งคุณหมอนะคะว่าท้องแรกเราคลอดลูกตอนอายุครรภ์34 35 สัปดาห์ คุณหมอจะได้เฝ้าระวังดูแลมากขึ้นนะคะ ในช่วงตั้งครรภ์แล้วเราก็ต้องปฏิบัติตัวนะคะ ถ้ามีอาการเจ็บท้องท้องปั้น เราต้องรีบไปโรงพยาบาล โดยไม่ต้องสนใจนะคะว่าอายุครรภ์เท่าไหร่ เพราะมีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนดเหมือนท้องแรกได้ ถ้าเราไปเร็วสมมติอายุครรภ์32 สัปดาห์มีท้องปั้นท้องแข็งถี่นะคะ เรารีบไปแล้วคุณหมอตรวจสุขภาพพบว่านะคะมีท้องปั้นแข็งถี่ หรือมีปากมดลูกเริ่มเปิดคุณหมอก็อาจจะต้องให้ยายับยั้งไม่ให้คลอดก่อนกำหนดเหมือนท้องแรก จุดสำคัญอยู่ตรงที่ถ้าเรามีอาการนะคะ เมื่ออยู่ที่บ้านเนี่ยอาการเจ็บครรภ์จริงนะคะ เราต้องรีบไปทันทีนะเพราะโอกาสเรามีประวัติเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดแล้ว ลูกคนที่สองก็จะมีความเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนด เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าตั้งครรภ์รีบไปฝากครรภ์ปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอคุณพยาบาลที่ให้คำแนะนำในการเปิดตัวช่วงตั้งครรภ์เนี่ยค่ะอย่างเคร่งครัดนะคะ ดูแลตัวเองให้แข็งแรง ถ้ามีอาการเจ็บครรภ์เกิดขึ้นรีบไปโรงพยาบาลทันที เพราะถ้าไปเร็วคุณหมอก็จะให้ยายับยั้งการคลอดนะคะ หรือว่าให้ยากระตุ้นปอดเด็กช่วยได้ทันนะคะ เด็กเกิดมาถึงแม้จะคลอดก่อนกำหนดนะคะ ไม่สามารถยับยั้งได้ ได้รับยากระตุ้นปอดนะคะ ครบโดสนะคะ ก็อาจจะให้เด็กที่เกิดมาแข็งแรงไม่ต้องเข้าตู้อบได้นั่นเองค่ะ